หายเอาเครื่องไว้
สุขสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวสมศรีพาเลาะมาอีกแล้ว ชีวิตของคนกลางแดด
เขาหู้เดี๋ยวว่าป้ามันเข่า
มื้อนี้
ป้ามันเข่า
หลายหลาย <laughs> พี่น้องมาเบิ่งว่ามาลุ้นว่าสิพากันได้จักกระสอบนี่ เห็นบ่มื้อนี้เป็นเสา อยู่ของสาวพลอยสาวพลอยตัดป้ามเขารอบ หมายถึง <laughs> ออกมาหยัง <laughs> เอาได้สามกระสอบเพิ่งยังยังออกมานั่น จ้า
แล้วก็
ได้สามกระสอบ ได้สามขยุบยัง
ไก่ต้มเป่าแล้ว
ไก่สิต้งเป้าแล้ว
มือนี้เขามาถามปุ๋ย
<laughs> เออ เอาสามขยุบพักเธอหนึ่ง
เออ
เออ
ก็ยังไหล
เอาหยังหลายเถอะ <laughs> ได้สามขยุบพักเธอหนึ่งเออ แดดห่อนๆเบิ่งเอาเด้อนี่
แดดฮ้อนๆวัดจันทร์เขาผัดมาเทอีก
เออวันบ่ต้องเสียใจ <laughs> บ่ต้องเสียใจเดี๋ยว
คือบาแดงว่าน่ะเดี๋ยวเขาจะมาเท
เออวันจันทร์เดี๋ยวเขาเอามาอีก อ้อมแห้งไว้เออเว้าไปละ เฮ้ยเฮ็ดหลายได้หลายบ่แม่นบ่
นะ บ่บ่เอาเด้อแบบ
เอาเอาบ่นี่ขายบ่นี่
หลายเมื่อยหลาย
ขายบ่ร้อยหนึงนี่
ไป
มื้อนี้ละเก็บมื้อนี้ค่าแรงมื้อนี้ร้อยหนึงขายบ่
บ่
บ่ขายเป็นหยัง
บ่มีคนถือ
บ่มีคนซื้อ นี่ไปใส่สิบ่ซื้อปลาแดงสิซื้ออยู่
มาแดงกับบ่เอา
ซื้อฮะ <laughs> บ่บ่คุ้มค่าร้อยหนึง ค่าแรงมื้อนี้บ่ถึงร้อย บ่ถึงร้อยก็เฮ็ดไปละพอได้
บาแดงกินน้ำก่อนเรื่องอยู่
ปลาทูจักเข่งกันยังดี พุ่นนะเห็นบ่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวห่อนเดี๋ยว
กินน้ำก่อน
หุบอยู่
กินน้ำ
ปรับสภาพกับบ่ทัน
จะรีบไปไหน
เออ
ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มี
แม่นโสดกะโสด
นมโชด
เออหาไปหยังกระดอกกระเดียแถบแดงเห็นบ่เขาว่าน่ะนะ
ภาระก็ไม่มี
เออ แม่น
มีแต่ได้กับได้
<laughs> มีแต่ได้กลับได้เออ พุ่นนะเห็นบ่จ้า
เวลาจะเขาบอกพื้นก็ไม่ค่อย
หนึ่งสอง สามเด้อหนึ่งโก้ สองลูกตามสามคุณตา เอาสี่สาวพลอย ห้า บ่าวแดงหนุ่มโสด พุ่นนะ ห้าคนหกคนพุ่นนะ เห็นบ่จ้าพี่น้องหลายคนในตลาดนัดเด้อนี่ ทีมงานเฮามื้อนี้สาวพลอยโอ้ยคือเก่าจ้าสาวพลอย ฝีมือบ่เคยตก ของเบิ่งเนี่ย ของกองเอเดอยู่ของตลาดนัดส่วนมากก็มีแต่พวก เศษผักเศษผลไม้ละหลาย เป็นขวดเป็นหยังนี่ก็ เปลือกนานี่ทุเรียนบ่สาวพลอย เปลือกทุเรียนล้วนๆโอ้ยแจแมนเพิ่นกินคัก ปีนี้ทุเรียนราคาดี เพราะว่าช่วงวันหนึ่งมันแรง ทุเรียนราคา ร้อยกว่าบาทแล้ว อือหื เห็นแต่เปลือกเอาเนาะสาวพลอยเนาะอดใจไหวกินของเฮาไก่สิเป็นดอกเป็นหน่วยละละคุณนะเห็นบ่นี่
นี่โรงงานนี่เขาซื้อแม้กระทั่งไอ้นั่น
มาบ่ขยะ มาหาของกินคือเก่าอืมจ้ะเบิ่งแหน่บรรยากาศช่วงเอาเก็บเข้าไป
เขาซื้อแม้กระทั่งซ่องกาแฟ
ของ เกี่ยวคักโอ้บักตูนบักแฟงนี่เอาไปหยังเนาะนี่
โยนออกมาคือ
โยนออกมาซื่อๆนี่คือเอาบักฟักนี่อย่าว่าเด้อนี่ได้กินเด้อจ้านี่ให้เกิดขึ้นเพราะว่าเม็ดที่เขาเอามาถิ่มเดี๋ยวก็เกิดเองจ้ะ หุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะเฮ็ดงาน ออกมาออกมาพักก่อน พักโยกก่อนเฮ็ดไรเมื่อยไรอืมเดี๋ยวก็ไก่สิเต็มแล้วล่ะนี่เนาะสาวพ่อยเนาะ
แม่
อืม
อืม
นี่คุณตาเราพัก พักยกหนึ่งเราได้สามขยกแล้วนี่เราพักยกหมุนโก้ได้นี่จะตามมาขัดขวด ขัดของ เก็บไปนำขัดไปนำคนขัดกะขัดคนเก็บกะเก็บ ราคาก็คือคงที่อยู่จ้ะ โอ้ วันนี้สาวพ่อยได้เล็ก เล็กได้เล็ก บ่แม่นเล็กเบิดอายุเล็กมีอายุอยู่นี่ <laughs> กันเล็กเล็กผู้นี่คือเล็กเบิดอายุบ่สาวพ่อย <laughs> มื้อนี้ได้เล็กมีอายุเออได้หลายอย่างเอ้ยมื้อนี้ได้หลายอย่างอิหยังเกาะตา
เขาได้เขาต้อง ตาเขาได้เขาต้องอุบเงียบเนาะ
อิหยัง
เวลาได้ของเขาต้องอุบเงียบแล
อุบเงียบจังไดอะ <laughs> อุบเงียบจังไดบ่เปิดเผย
เออ
จังว่าได้ซ่องอะนะจังว่าได้แจ็คพอตได้ซ่องอะนะยี่ดิช่วงนี้บ่เห็นแล้วแจ็คพอตบ่มีงานคือแตะกี้เนาะขันช่วงมีงานของพ่อได้รุ่นแจ็คพอตแน่เนาะ
ได้หม้อ
ได้หมอหยัง
หม้อไฟฟ้า
หมอกระทะไฟฟ้าหมอกระทะไฟฟ้าโลดจากบาทจ้าพ่อยขายแยกบ่
ไม่รู้โลกี่บาทแล้วจำไม่ได้แล้ว
เนี่ยขายแยกบ่บ่แม่นเล็กบ่
ก็มาคุยตั้งหลายวันยังไม่ได้เจอทีมันมาก็เจอแล้ว
ฮะกระทะนี่เขาขายแยกนะ
ขายแยก
เอาบัดแม่คือร่วมเป็นเหล็ก
ขายแยกเลย
มันบ่แม่นนะขายไปได้ก็เป็นเหล็กบัดนั้นมาเบิ่งเด้อรถพ่วงคันนี่เฉพาะเฉพาะย่างในย่างในผูกรถนี่ก็เป็นตั้นแล้วนี่ <laughs> พ่วงคันนี่ ถูกหลายบ่ได้เด้อ ถูกหลายบ่ได้เด้อย่าง ย่างบวม โอ้โหเจ้าตรงเตงมานอนรอกินอาหาร มื้อนี้บ่าวแดงก็เจออุบัติเหตุไปเล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะเหยียบกระเบื้องจ้ะเหยียบขวดแตก ล้างล้างน้ำแล้วใส่ยาแล้วบ่บ่าวแดง ใส่แล้วเออเอาผ้าพันไว้ การทำงานก็มีอุบัติเหตุบ้างเล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งเสี่ยงกับ น้ำแล้วก็ขวดแตกแล้วก็ตะปูแล้วก็เข็ม ความเสี่ยงมีมากนะจ๊ะนะในบ่อนี่ น้ำมะกรูด ช่วงนี้ก็น้ำน้ำทุเรียน
ยื่นมือไปกระน้ำก็ยังตั้มมือปั๊บ
เออน้ำทุเรียนนี่เจ็บเลยเนาะตาเนาะ ยื่นมือไปปับนี่เห็นบ่ต้องใส่ถุงมือหย่อนหยัง เหตุงานก็ต้องระวังนั่นล่ะ นี่จ้ะ ภาพโดยรวมของเฮา ทางใต้ยังไข่เด้นี่ยังมีโฮมให้พักอยู่นี่ การขึ้นด้านเทิงพุ่นน่ะโอ้โห บ่อยากเว้า แดด เปียงๆเลย เก็บไปนำขัดไปนำ รายได้เป็นจังไดสาวสมศรีสาวสมศรีตอบว่ารายได้ก็พอได้ซื้อกับข้าวอยู่จ้าเพราะว่ามันเป็นอาชีพเสริม เพราะอาชีพหนึ่งของเฮาคือตัดปาล์มเนาะจ้าอาชีพ ตัดปาล์ม ลูกๆก็สิรับตัดปาล์ม สาวสมศรีกา ลงเหมือง ก็พ่อได้ซื้อกับข้าวซื้อข้าวสารอยู่ พ่อได้ให้หลานไปโรงเรียนอยู่จ้า จ้าการทำงานของทีมงานสาวสมศรีพาเลาะ ของคนกลางแดดคนสู่แดดจ้ามื้อนี้สู่แดด เพราะว่าฝนบ่ทันได้ตกอยู่
เออค่อยเช็ดถุงหน้าดอกให้ตั้งกันเช็ดไปเข้า
ไปใส่อีก
ไปเข้าห้องน้ำ
บ่ไป
ไปจังลงมาไหม เดี๋ยวไปบดนะผมไปเข้าห้องน้ำก่อน มาละห้ามเลือก
ได้ยินอยู่บ่เขาบอกว่ามาละหามเหลือให้เก็บให้เบิด ไปคุณตาแล้วครับรถพ่วงของเรา รถพ่วงคู่ใจของเราเนาะจ้ะคุณน่ะไปแล้วคุณตา ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ คนอีสานบ้านเฮามาอยู่ ทางภาคใต้สาวสมศรีมาอยู่นี่ก็ เขาปีที่สามสิบ เหลือๆแล้วจ้ะส่วนบ่าวแดงนั่นเราเป็นคนใต้ เอาอีหยังนั่นยุ้ย มืดบ่จ้ะเพราะว่ามันสะท้อนแสงนะจ้ะใส่เบิ่งกระเป๋า มีสิบบ่ เอ๊ะมันเป็นหยังจังมืดวะ หรือว่าแม่บ่ได้เปิดแสงบ่ บ่แม่นะ มันบ่มีซีบ
เดี๋ยว
เออจะกระเป๋าอีหยังดอกเอาทิมไป
เอาไว้นั่นนะเดี๋ยวตาใจมา
เออเอาไว้ให้ตาใส่เรามาเปิด
เออใช่แกซ่อม
แมนเรามักซ่อม
เดี๋ยวเอาไปซ่อม
นี่จะพักยกจักหน่อยก่อนผุนนะอุ้ยเบิ่งสภาพอากาศนี่จ้ะ ฮ้อนหอนหอนเด้อค่ะเบิ่ง ชีวิตก็ต้องสู้กันคือเก่าล่ะ ถึงแดดสิออกฝนสิตกพุ่นนะเมฆก็เตรียมตัวจอมาแล้ว ช่วงนี้เป็นฤดูฝน เป็นฤดูฝนจ้ะ สุขภาพก็ระวังในเด้อจ้ะความเจ็บความไข้ บ่ได้บอกได้ว่าสิมามื้อนี้เด้อความเจ็บความไข้ ระวังและรักษาสุขภาพกันในเด้อจ้า ทีมงานสาวสมศรีกะจังสี่แหละจ้ะเฮ็ดงานกลางแดด ฮ้อน ได้พากันได้คนละสองสามถุงปุ๋ยกับพากันขึ้นมาพักผ่อนตามอัธยาศัย นี่จ้ะ รถพ่วงคันนี้ ครับด้วยบาวแดงอันนั้น รถคู่ใจของโกไว้ทุกของเก่า
เมื่อคืนลมโคตรแรง
ฮะมือขึ้น
อะไรแต่ว่าตกข้างล่าง
และมือขึ้นมือว่านฝนกระตก แต่ว่าอยู่นี่บ่ตก
อยู่นี่ไม่ตกอยู่หัวคน
มือว่านฝ่าวจนว่าฝ่าวเอากระดาษออก ย่านกระดาษล่างเปียก โอ้ยฝ่าวว่าสารกับฝน
พอพ่อไปถึงหัวควรมันตกหยุดไปแล้วนะ
ตกว่าอยู่ในสวนปาล์มตกได้นอนหนูเนาะในสวนปาล์มตก
สวนปาล์มมันคิดดูนะ เหลืออยู่เหลือเหลือปาล์มเสียมอยู่สองแถว
เออ
สามแถวรีบพากันวิ่งกับเอารถออกมาจอดตรงข้างนอกนี่
นั่นแล้วมันฝนตกบ่บ่ทั่ว
ถึงมารีบไปอยากหมดเลยตกอย่างเลง
ร้านร้านของเก่ากำลังขึ้นกระดาษ
อืม
อืม
กระดาษก้อนนะ
นั่น
กระดาษก้อนบ่
โอ้แสดงว่าโชคดีนะไม่ตก
เขากำลังออกกระดาษเล่มเมื่อวานนี่เนาะเอากระดาษส่งออกร้านของเก่านั่นนะ
กระดาษอัดอัดก้อน
อู้ถนนเส้นข้างในนู่น ไปบ้านบาวแดงเด้อจ้าพุ่นนะ ล่มลื่น
มีแต่เจ้าถิ่น
อืมมีแต่เจ้าทิน
ถนนเส้นนี้
นอนจอบสิลงเหมืองพุ่นนะ นอนถากิน
สี่โมงห้าโมงมันออกมากิน
สี่โมงก็ลงมาเต็มเบิด ตั้งแต่รถนี่ก็ตัวหนึ่ง
สิบกว่า
ถาอยู่พูนอยู่พูนสามโตอยู่นี่สอง อยู่ทางเทิง
แม่แดง
ปลาป้ามอีก
ได้เห็นหมาตัวนั้นไหม ตัวสีตานะ
อยู่ใส่อะ
ฮะ ตัวสีตาที่มันถูกฟันนั่นนะ
โอ้สายไฟเขากระไดตัวนั้น สายไฟสายทองแดงเขากระไดตัวนี้สาวพลอย โอ้โก้บรอสาแล้วโก้ลงแล้วเพราะว่าโก้พักยก อันใด
ไม่รู้มันโดนอะไร
อิหยังก็
ที่คีบ ที่คีบ
ทองเหลือง
ที่คีบไป ที่คีบเลยนะเตือน ที่คีบเชื่อมไหม
ที่ขีบตู้เชื่อมเป็นทองเหลืองแต่ว่ามันบ่ละมันบ่เรียบร้อย
ไม่สะอาด
เออมันบ่สะอาดมันบ่เรียบร้อยจ้ะขายไปเป็น
เอาอะไรนะอืม
เหล็กเนาะ อืม
อืม
เขาเขาตีรวมไปเป็นเหล็กไปเลย
เหล็กรวม
อืมเหล็กรวมด้านกระทะนี่ก็
เหล็กบางเหล็กกระเปาะกระแปะ
เหล็กกระเปาะกระแปะ ส่วนกระทะเดี๋ยวค่อยแยกแม่นบ่
อืม
กระทะไฟฟ้านี่ก็ขายอีกราคาหนึ่ง
โลละสี่สิบมั้งเรียกอะไรเนี่ยนู่นนู่น
แม่นอยู่บ่
นู่นถุงพลาสติกเอาไปแอบไว้นู่นเมื่อกี้เอาแอบตา
ไหนปลาแดงตีนเตือนที่ที่ว่าเหยียบไอ้นั่น เหยียบเหยียบเบื้องก็เข้าลึกไหม เข้าไม่ลึกใช่ไหม
เขาลึกเอ๊ะ
เออล้างแล้วใส่ยาแล้ว
พันไว้ก่อนยาวอ่อน
พันพันพันไว้ก่อนเด้ออย่าฝ่าเอาออกเด้อเออนี่เนี่ยจ่าชีวิตของ
ของหนุ่มโส
หมู่เฮา ของผู้บ่าวโสด
ด
เอ
สนใจติดต่อสาวสมศรี
อ <laughs> เย้
มีรถพ่วงหนึ่งคัน
เขาเขามี
สิบแปดโล
รถพ่วงหนึ่งคันได้ผู้นะผู้นะ <laughs> รถพ่วงคู่ใจ
เราแดงเนาะ
เออ
บ้านมีบ้านอีกหนึ่งหลังเพิ่งทำเสร็จ
บะ บ้านหนึ่งหลังเพิ่งทำเสร็จสาวพลอยโปรโมท
อืม
โอ้น่าขึ้นมาอีกแล้ว เห็นบ่บรรยากาศไปตาทำงานเจนวาพุ่นนะ คุณตาขึ้นไปข้างเทิงอีกแล้วคุณตาจะเป็น ไปดูเทเดทางเทิงอ่ะ ไปเขาห้องน้ำบ่อืม
แต่ว่ากลับมาอย่าให้เหลือนะถูกไหม
ปูนหนทางไปบ้านเฮา มือนี้ห่อเขามานำเด้ นี่แหละจ้าเก็บไว้แล้วนี่มื้อเช้านี่ โอ้ยถึงเก็บกับถึง แข่งกัน กับแดดกับฝน กับอากาศกับความร้อน มื้อนี้เสียงว่าฝ่าวเก็บฝ่าวแล้วฝ่าวได้ไปหว่านแห ของกับบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่ามื้อนี้เก็บหลายคน คือสิบ่ด้นดอก มื้อนี้ของเขาเอามาถิ่มนี่ พี่ ของเทศบาลเอามาถิ่มเบิ่งเนี่ยจ้ะนี่ ฮะ นี่จ้ะเพิ่นออกมาหาอยู่หากินเพิ่นละนี่ หมาบอขยะ ก็จังสี่แหละเนาะจ้ะเนาะ เขาเอามาถิ่ม ก็มาหาอยู่หากินในในนี่นี่ นี่แหละจากการทำงานของหมู่สาวสมศรีทีมงานสาวสมศรีพาเลาะ อาชีพเก็บของเก่าคืองานเสริม อย่างน้อยๆก็เป็นงานถูกกฎหมายเนาะจ้ะเนาะ อาชีพใหม่ที่ผู้ใด คิดหยังบ่ออกว่าสิเฮ็ดงานอีหยังนี่นี่จ้ะอีกแนวทางหนึ่งเด้อ บางทีมเขากะ มีผู้ใดมีรถพ่วงเขาก็ไปหาจกอันในถัง ในถังขยะก็มีจ้ะกว่าสิมาถึง ทีมสาวสมศรีพาเลาะนี่ก็นี่แหละตามที่เห็นนี่แหละแต่ก่อนช่วง ก่อนๆนู้นที่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดแต่บ่าวแดงเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นกับ เพิ่นเฮ็ดคนเดียวเพิ่นว่าเพิ่นเก็บบ่ทันเพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้ก็พากันมาเห็นโอ้ยสิเฮ็ดได้อยู่บ่พากันคิดครั้งแรก มันคือจังเป็นตาเหม็นแท้มันคือจังอันนั้นแท้บัดพ่อมาสัมผัสแท้ๆแล้ว มันก็รับได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ ว่ามัน เป็นงานที่ว่าบ่มีไผมาบังคับ เฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังของเฮา เมื่อใดแดดร้อนเฮาก็พักเมื่อใด ห่มเฮาก็เก็บได้เฮาก็เก็บไปเรื่อยๆโก้เราก็ยังเฮ็ดได้เบิ่งแน่จ้ะเราตัดปาล์ม ปาล์มสูงก็แนมบ่ค่อยเห็นสุกเห็นดิบแล้ว เดี๋ยวก็เคี่ยวดุกไอ้เคี่ยวดิบเป็นสุกอยู่ อันใดซอยกันได้ก็ซอยกันไปติช่วงนี้ เบิ่ง อันนี้เป็นบริเวณเหมืองด้านบน ทางอบต.เพิ่นสิปลูกปาล์มไว้นี่จ้ะ พอได้เป็นหลุมเป็นเงา ปาล์มก็กำลัง นี่ ออกดอกออกหน่วยอยู่กะ มีนะจ๊ะนี่นี่คือขั้นคู่ของ บ่อด้วยจ้ะของบ่อขยะของเหมือง นู่นด้านล่าง อันนี้คือด่านที่ว่าสาวสมศรีกำลังเก็บอยู่นี่บ้างต้นปาล์มนี่จังหน่อยก็ได้ต้นปาล์มนี่แหละจ้ะเป็นโฮมเป็นเงา อันนั้นคือนี่จ้ะเพิ่นเทไว้แล้ว ก็สิมองออกไปจังสันเห็นบ่พี่น้องก็เป็นทางออก โอ้โห เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นได้อาหารไปให้ลูกเพิ่น โอ้โห ได้ล่ะปุ่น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 โอ้ยเนี่ยบ่เห็นดอกพี่น้อง ได้ ได้อาหารไปให้หมาอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อืม ได้อาหารไปให้หมา
มาฉีกของผมไหมเนี่ย
เออระวังเด้อ เอาเก็บไปก่อนมีบ่ซุ่มนั่นก็สิ ถ่าจอบกินอยู่พุ่นน่ะ อู้นั่นเต็มอยู่ในป่าย่างพุ่นน่ะโอ้จะเป็นหลายคัก เขาก็มีชีวิตที่ว่า มีความรู้สึกคือหมู่เฮานี่แหละเนาะจ้ะถึงเวลาเพิ่นก็ออกมาหากินนะเขาเอามาปะมาปล่อยไว้เนาะหมาหมู่นี่ มีเศษขนมเศษอาหารก็เอามาให้มันขนมมาให้มันโก้ เออ เอาไว้ให้หมา นี่แหละจากการทำงานของทีมงานสาวสมศรีพาเลาะเด้อจ้า
เมื่อวานไอ้ มันไม่รู้อยู่ไหน ซื้อโอนกินไว้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วลืม
เนี่ย จักบ่เห็น คลิปนี้ก็สาวสมศรีซ้ำไอ้ซ้ำนี่ก็เด้อพี่น้อง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมที่แวะเขามาด้วยจ้า สวัสดีจ้า